ของ exergy ของสารที่อยู่นิ่งๆ ก็คิดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้มันเป็น flow exergy ใช่ไหมมันเป็นกระแสการไหลใช่ไหมพลังงานในตัวมันก็จะเป็นตัว H ใช่ไหมครับ ก็คือเป็น enthalpy ซึ่ง มันคือพลังงานภายใน H มันคือพลังงานภายในใช่ไหม บวกกับ flow work คือ work จากกระแสการไหลด้วยนะครับ แต่ว่าพอมันเป็น พอมันเป็นสารที่อยู่นิ่งๆเนี่ย ก็ สารที่อยู่นิ่งๆเนี่ย มันก็จะไม่มีตัว อะไรอ่ะไม่ไม่ใช่ enthalpy ละมันจะกลายเป็น เป็นค่า U แทน อันนี้พอดีมันเป็น E เพราะว่ามันเป็น U บวกพลังงานจลน์พลังงานศักย์นะครับ เอ่อมันก็คล้ายๆกันเลยอ่ะคือ ศักยภาพของสารที่อยู่นิ่งๆ ก็คือพลังงานในตัวมันเทียบกับจังหวะที่อยู่ที่ dead state นะครับ เอ่อ ส่วนที่หัก T ศูนย์ S ออกไปนี่คือไอ้ที่บอกว่าส่วนที่อยู่ใต้อุณหภูมิบรรยากาศที่เราไม่สามารถดึงมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีงานที่จากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงนะครับ ระหว่างที่มวลควบคุมมันขยับจากสภาวะใด ๆ ลงไปหา dead state เราให้งานออกมาได้เท่าไหร่เนี่ย ก็จะมีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงนะครับ สมการนี้นะครับ ถ้าเราจับคู่ ถ้าเราจับคู่เทอมต่อเทอมเนี่ยเราจะเขียนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้มันจะเป็นค่าจำเพาะสังเกตว่าเราเขียนอยู่ในรูปตัวเล็กหมดเลยนะครับงั้นถ้าจะเป็นค่าที่เป็นค่าเต็มๆเราก็ต้องเอามวลมาคูณนะครับ เห็นไหมมันก็อาจจะเป็นไอตัว phi หรือตัว phi ตัวใหญ่นะครับ มันก็จะเท่ากับมวลคูณกับ phi ตัวเล็กนะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้ออกมา เสร็จแล้วเขาจะไปทำ เอ่อ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อตอนที่ เราจะดูในเรื่องถัดไปนี่แหละนะครับ เป็นเรื่องสมการสมดุล exergy นะครับ เราจะเอารูปเมื่อกี้นะครับ รูปเมื่อกี้มันเป็นรูปในเชิงปริมาณใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นมวลควบคุมเนี่ย เรามักจะวิเคราะห์มันเป็น transient process แต่เรามักจะวิเคราะห์ในรูปปริมาณแทน แต่ถ้าเราจะทำเป็นรูปทั่วไป เรามักจะทำเป็นรูปของอัตราเนาะแล้วก็ค่อยเอารูปของอัตรานั้นไปปรับเข้ากับสี่สถานการณ์ครับ